Prepo C ผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์รสส้ม ดูแลลำไส้ เพิ่มกากใยในทางเดินอาหาร อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ อีกทั้งยังมีวิตามินซีที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ และจำเป็นต้องได้รับจากการทานเข้าไปเท่านั้น ผสมผสานจนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ Prepo C Fiber รสส้ม ที่ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ช่วยลดความอยากอาหาร ปรับสมดุลระบบการทำงานของลำไส้ ลดคอเลสเตอรอล มีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ช่วยให้ผิวแลดูกระชับ ผิวกระจ่างใส เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย มีส่วนช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยกระตุ้นให้มีการดึงเอาไขมันที่สะสมในร่างกายมาใช้เป็นพลังงาน เพราะลำไส้คืออวัยวะสำคัญที่ห้ามละเลย เราต้องดูแลและด้วยสารสกัดที่สำคัญทั้ง 11 ชนิด ที่จะดูแลร่างกายเราใน 3 ด้าน ด้านที่ 1 สารสกัดกลุ่มไฟเบอร์ ช่วยในเรื่องการขับถ่าย อินูลิน psyllium husk powder Polydextrose Konjac powder gum arabic ด้านที่ 2 สารสกัดกลุ่มที่ช่วยในเรื่องการเผาผลาญ เสริมวิตามินแร่ธาตุ และต้านอนุมูลอิสระ Garcinia Extract Apple Extract Wheat Extract Artichoke Extract Alfalfa Extract และด้านที่ 3 สารสกัดตัวที่ 11 ช่วยดูแลในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย วิตามินซี สารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญ รวมกันไว้ในผลิตภัณฑ์เปปโปซี เพียงคุณชงกับน้ำดื่มวันละ1ซอง ก่อนนอน ชงง่ายๆ ดื่มได้ทุกวัน ตัวช่วยเรื่องลำไส้ ไว้ใจเปปโปซี